สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหลินอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยหลินจะมารีวิวนี่เลย กุยช่ายบ้าน ป.ปาล์มนะ แบบโฮมเมดฉบับของเพื่อนหลินเลยก็คือเพื่อนหลินเนี่ยเป็นคนทำนะคะทำขายแล้วก็นางเนี่ยไม่ได้ทำอย่างเดียวนะกุยช่ายนางทำแบบ everything jingle bell มากเลยทุกคนก็เดี๋ยววันนี้จะมาลองรีวิวอันนี้ให้ทุกคนดูนะคะ ก็เป็นกุยช่ายสูตรโฮมเมดเนาะนี่เลย ขนาดเนี่ยก็จะเป็น4คูณ4นะคะ เดี๋ยวหลินจะให้ดูอีกทีไป นี่นะก็จะให้ดูแพคเกจจิ้งอีกรอบ นางก็จะเปลี่ยนไปตามสไตล์ของนางนะคะ อันนี้ก็คือแบบซีลอย่างดีเลย เก็บได้หลายอาทิตย์นะคะ ทุกคนสนใจก็ลองติดต่อไป นี่เลยเดี๋ยวหลินจะทิ้งรายละเอียดอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพูดอีกรอบหนึ่ง บ้าน ป.ปาล์มนะ นี้ก็ราคา 50 บาทนะคะ ราคาอาจจะไม่ fix เนาะ บางทีนางก็จะทำตามอารมณ์ตามใจอ่ะ แล้วนางก็จะมีขายแบบพวกคอนเฟลกขนม น้ำข้าวโพดเอยอะไรเอยเยอะแยะมากมาย ใครที่อยู่นนทบุรีหรือว่าอยากจะทำส่งต่างจังหวัดหรือว่าจะซื้อในปริมาณเยอะๆนี่ก็แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าหลินเนี่ยเคยชิมหลายอย่างของนางมาก มีคอนเฟลกด้วยนะที่ตอนนั้นชิมแล้วก็อร่อยถูกใจมาก นี่เลยนะคะ อันนี้นางก็จะมีน้ำจิ้มมาให้นะ น้ำจิ้มนางก็สำเร็จซีลมาเรียบร้อยด้วยกัน กุ้ยช่ายของนางถามว่าพิเศษกว่าที่อื่นตรงไหน คือแป้งของนางเนี่ยจะเวลาทอดแล้วจะกรอบนะคะ เดี๋ยวพูดแล้วอาจจะไม่เห็นภาพนะ เดี๋ยวลองรอดูไปเรื่อยๆจนจบนะคะทุกคน แป้งของนางเนี่ยจะทอดกรอบแล้วก็ดูกุ้ยช่ายให้แบบเต็มๆคำนะคะ แล้วเป็นสูตรโฮมเมดสูตรของนางนะคะ ที่คิดค้นผลิตแล้วก็ทำมาหลายหลายอย่างแล้วอะแบบหลายรอบแล้วอะจนกว่าจะเป็นสูตรนี้นะคะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยนางก็จะผลิตหลายสูตรแล้วก็หลายอย่างตามอารมณ์ตามใจนางนะ คนผลิตเนี่ยชื่อปอนะคะ ส่วนน้องนางเนี่ยชื่อปาล์มก็เลยเขียนเป็นบ้าน ป.ปาล์มเนาะ ปอกับปาล์มเออ ก็ใครสนใจก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีอะเดี๋ยวมาดูกันนะคะอันนี้ นี่นะคะนางก็จะซีลอย่างดีเลยนะทุกคน นางก็ซีลอย่างดีนี่นะคะ เคล็ดลับของทางร้านก็จะบอกว่าไม่ต้องหั่นชิ้นใหญ่นะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าพอดี ก็เดี๋ยวจะประมาณนี้ เก็บได้หลายอาทิตย์นะคะ แล้วแต่สภาพอากาศอุณหภูมิเนาะ ส่วนใหญ่ก็เอาไว้ในช่องแช่แข็งได้เลย นะคะ ไม่ต้องชิ้นใหญ่มาก เพราะว่าตามตลาดนัดเนี่ยเขาก็จะ ขายแล้วก็ ขายแบบ ทิ้งไว้อะทอดทิ้งไว้อะทุกคน แต่นี้เราจะ อันนี้เลย นี่นะคะ นางก็มีน้ำจิ้มของนางมาให้ด้วย ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกัน นี่นะคะทุกคนก็ เรามาเตรียมตรงนี้ แล้วก็น้ำมันเป็นไฟปานกลางนะคะ ไม่ต้องแรงมาก แล้วก็น้ำมันเนี่ยเอาให้ประมาณท่วมกุ้ยช่ายนะคะ ท่วมชิ้นกล่องของกุ้ยช่ายก็จะดีมาก ท่วมชิ้นของกุ้ยช่ายก็จะดีมาก เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ลงไป น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะเอากุ้ยช่ายลงไป วิธีทอดที่ทางร้านแนะนำมาก็คือ เอาลงแล้วก็พยายามพลิกให้ครบทุกด้านก่อนนะทุกคนเดี๋ยวหลินจะ จริงๆต้องควรจะมีลูกมือมาช่วยอีก โอ้ยอันนี้มันแรงไปอ่ะ <laughs> ต้องใจเย็นๆนะคะ เบาไฟอีกนิดนึง เราต้องใจเย็นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเอาลงแล้วก็คือพลิกให้ครบทุกด้าน นี่นะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะติดกระทะนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่พลิก ทุกด้านเลย
นี่นะคะ กุยช่ายนี่ค่อนข้างที่จะอมน้ำมันนะคะ ชิ้นไหนได้แล้วมั่ง เฮ้ย อันนี้เริ่มดำๆ ยัง คุณภาพคลิปอาจจะไม่ค่อยดีนะคะคลิปนี้ เพราะว่าเราทำตอนเย็นแล้ว ชิ้นไหนได้แล้วนี่ ชิ้นไหนได้แล้ว ก็น่ะ ดำๆ มันนั่นเอาออกอะ นี่ เออ มันยังแบบตุ๊กเลย มันต้องวางไว้เป็นวัน ให้แข็งไป เดี๋ยวก่อน ถ่ายคลิปอยู่
เดี๋ยวก่อน ถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวก่อน เอามา อีฟอนทอดกุยช่ายอยู่
อีฟอนทอดกุยช่ายอยู่
ทุกคนคะ ทอดเสร็จแล้วก็เพื่อนบอกว่าให้พักไว้หน่อยนะคะ ตากลมแป๊บๆ หนึ่งมันจะได้กรอบๆ นะคะ ก็นี่เลยเสร็จแล้ว แอบทอดยากนะคะ อาจจะเป็นเพราะเราไม่ชำนาญ ไม่เคยทอดมาก่อน อันนี้ครั้งแรกของหลินเลยนะคะที่ทอด ดูทุกคนได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวเราพักสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมารอดูกันค่ะ นี่เลย นี่นะคะทุกคนก็เสร็จแล้ว ซูมมาเลยนี่ หลินอาจจะทอดไม่สวยนะ เพราะว่าทอดครั้งแรกนะคะ นี่คือทอดครั้งแรก แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาให้พี่ป้าน้าอาแถวนี้ได้ชิมกันนะคะ ว่ามันอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า มาค่ะทุกคน มาค่ะ เล็กเข้ามา มาค่ะ มาค่ะ นี่นะคะ มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ บ้าน ป.ปาล์ม นี่นะคะอีกคน เป็นไงบ้างคะ อร่อยไหม
อร่อยมาก สุดยอดเลย
ไม่อมน้ำมัน สุดยอดเลยค่ะ ค่ะทุกคน เดี๋ยวหลินจะมาชิมบ้าง เขามีความไม่อมน้ำมัน กรอบมากทุกคน กรอบนอกนุ่มใน อร่อยมาก นี่นะคะ อีกคนหนึ่งข้างบ้านเรา ก็ชิมเลยค่ะ นี่น้ำจิ้ม
คอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะ
น่ากินมากเลยครับ อ้าว
เกินเบอร์
ฟินมาก
เป็นไงบ้างรสชาติ
กรอบนอกนุ่มใน อย่าลืมอุดหนุนนะครับ
เอาล่ะทุกคนก็จบการรีวิวกุยช่ายบ้าน ป.ปาล์มไปแล้วนะคะ ใครที่อยากสั่งซื้อติดตามหลินทิ้งรายละเอียดไว้ข้างใต้แล้วนะคะ ยังไงก็ชอบไม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ใครที่อยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหลินจะมาอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ และอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย